อีกหนึ่งเรื่องครับที่ไม่พูดไม่ได้เลย น้ำท่วมปั๊บเนี่ยลูกค้าหรือว่าผู้ที่เดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้แน่นอนว่าก็พยายามที่จะดูแลตัวเอง
อืม
เยียวยาตัวเอง แต่ว่าก็ต้องกลุ้มใจในการที่จะหาเงินไปจ่ายหนี้ให้กับธกส.แต่ไม่ต้องกังวลใจครับ
อืม
ล่าสุดธกส.ครับมีการออกมาตรการฮะออกมาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากอุทกภัยครั้งนี้ เป็นมาตรการจากธกส.คือการเลื่อนการชำระหนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่เดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้
ใช่แล้วค่ะ เพราะต้องยอมรับว่าทางภาคเหนือเองเขาก็จะมีในส่วนของภาคเกษตรกรรม เป็นพี่น้องที่มีอาชีพเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ พอน้ำลงมามันเข้าทุ่งเข้านาเข้าสวนหมดเลยพี่บอลมันเกิดความเสียหายค่ะ
น้ำท่วมอยู่แล้วยังกลุ้มใจอีกต่อหนึ่งว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ธกส.
ค่ะ
ไม่ต้องกลุ้มใจครับเรื่องนี้ฮะสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือล่าสุดเลยครับทางธกส.นะฮะก็มีความเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจห่วงใยผู้ที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้มีการมอบหมายให้ทางพนักงานธกส.เองนะฮะหนึ่งเลยก็คือออกเยี่ยมลูกค้าก่อน
ค่ะ อืม
ไปดูซิว่าลูกค้าเดือดร้อนยังไงบ้างพร้อมทั้งจัดหาถุงยางชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ลงพื้นที่ไปก็จะเป็นเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่นั่นเองนะคะ โดยในส่วนของเกษตรกรลูกค้าที่ได้รับความเดือดร้อนและผลผลิตได้รับความเสียหายจนส่งผลกระทบต่อรายได้ แต่ยังคงมีภาระหนี้สินอยู่กับธกส.เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าทางธกส.พร้อมที่จะเลื่อนเวลาการชำระหนี้ออกไปสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 1 ปี โดยไม่คิดดอกเบี้ยปรับด้วยนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ครับ
ซึ่งลูกค้าเองจะต้องไปแจ้งความประสงค์นะคะที่สาขาในสังกัดในพื้นที่ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นต้องไปแจ้งนะ แต่ว่ายังมีระยะเวลาให้ไปแจ้งจนถึงสิ้นปีนี้นะคะ
ครับ ใช่แล้วครับนอกจากนี้นะฮะพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตประสบภัยนะฮะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการออกมาตรการในการฟื้นฟูแล้วก็เสริมสภาพคล่องนะฮะให้กับพี่น้องเกษตรกรผ่านหลายโครงการด้วยกันนะฮะเอาโครงการแรกเลยใครที่บอกว่าอยากจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนอยากจะหาสินเชื่อนะฮะโครงการแรกก็คือโครงการสินเชื่อเพื่อค่าใช้จ่ายฉุกเฉินปี
อืม ค่ะ ค่ะ
2567 ถึง 2568 เพื่อเสริมสภาพคล่องนะฮะให้กับเกษตรกรได้ใช้จ่ายต่างๆนะครับเช่นค่าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นอัตราดอกเบี้ยครับก็เป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะฮะใครที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะติดต่อไปที่ธกส.ได้ใช่ไหมฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
อีกหนึ่งโครงการเป็นโครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นสินเชื่อเพื่อเป็นการค่าลงทุนในการซ่อมแซมบ้านเรือนและทรัพย์สินนะคะ ค่าซ่อมเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรที่ได้รับความเสียหายรวมไปถึงค่าใช้จ่ายในการทำการเกษตรรอบใหม่
ครับ
อันนี้อยู่ที่วงเงินรายละไม่เกิน 500,000 บาท ก็เยอะทีเดียวนะคะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบภัยดังกล่าวก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้ อย่างที่บอกไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้ที่ call center ของทางธกส.
02 555 0555 และที่สำคัญโทรปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ
นี่นะครับใครที่กำลังติดตามอยู่นะฮะต้องบอกว่านี่ก็ไม่ต้องกลุ้มใจแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกรที่เรียกว่าเป็นหนี้ธกส.อยู่นะฮะเขาเลื่อนเรื่องราวของการชำระหนี้ให้1 ปีนั่นเองครับ